สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องเซียนหลิมไปกันต่อ คลิปนี้จะนำเสนอแนวทาง ดับขาดล่าง ตัวเดียว แล้วก็ดับขาดบนตัวเดียว คลิปนี้จะนำเสนอ วิ่ง จะนำเสนอเลขวิ่งนำท่านผู้ชม ว่าจะเอาเป็นเลขวิ่งตัวเดียว มันก็คำนวณออกมาชุดคำนวณแต่ละชุดมันมาตกอยู่มันเป็นตัวเลขสองตัวที่ชนกัน เยอะก็เลย จะนำมาเป็น แนวทางทั้งสองตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ตัวไหน สำหรับ ดับขาดล่าง ในรอบที่ผ่านมาเนาะสรุปให้ดูสักหน่อย งวดที่ยี่สิบสี่ดับอยู่ที่แปด ผลรางวัลออก เจ็ดเจ็ด ไม่มี ส่วนงวดที่ผ่านมาวางที่ดับบนหก อันนี้ผมจะเน้นที่สอนอนะ สิบหน่วย ก็ไม่มา เดี๋ยววันนี้ก็จะว่างต่อ นี่คือสถิติ เห็นบ่ บ่เห็น คำนวณได้แปด ผลรางวัลออกเจ็ดเจ็ด ปากกาก็ไม่ ทำงานแล้วผู้ชม ปากกาก็รู้สึกว่าจะขี้เกียจแล้ว เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณก็แล้วกัน ในรอบนี้ เป็นงวดที่ยี่สิบห้านะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบเป็นศูนย์ ห้าบวกหกสิบหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้คือ เลขหนึ่ง ดับขาดล่างตัวเดีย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 ว งวดประจำวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปต่อหรือเปล่าท่านผู้ชม เลขหนึ่ง ผมให้เป็นดับล่างนะครับท่านผู้ชม ช่องเซียนหลิมชาแนล รับที่เลขหนึ่ง สิบหก หนึ่งศูนย์ หกแปด อ่ะรอผล ส่วนบน ดับขาดบน ผมจะนำตัวเลขมาเลยนะครับ ตัวเดียว เน้นไปที่สอนอ งวดที่ผ่านมาได้หกงวดนี้คำนวณออกมาก็ได้ ตัวเดิมคุณผู้ชม เอาจะรอดหรือไม่รอด หรือจะร่วง ดับบนอยู่ที่หก ดับล่างอยู่ที่หนึ่ง วันที่สิบหกเดือนสิบ หกแปด ให้แล้วนะท่านผู้ชม ล่างดับหนึ่ง บนดับหก ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปที่เลขวิ่งก็แล้วกัน เติมในชุดคำนวณของผมนะครับท่านผู้ชม แต่ละชุดแต่ละสูตร ตัวเลขที่ชนกันจะมีอยู่สองตัว มากที่สุด มากที่สุด อยู่สองตัว เอ่อ ถ้าเป็น วิ่ง เลขวิ่ง มีสองกับสาม ชนกันเยอะ จำนวนเท่ากัน เดิมว่าจะจัดเป็นวิ่งตัวเดียว แต่กูอ่ะ กลัวกลัวจะเสียวเกินไปเลยจัดเป็นเลขคู่ สองตัวไปเลยคุณผู้ชม พิจารณาเอา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีนี่ นี่นี่ วางไว้ให้ สิบ หก หนึ่งศูนย์ หกแปด ส่วนในจุดสำรองที่ ที่ซอยหอยตามมา ก็จะมี อยู่ที่เด่นๆกับ แปดกับศูนย์ อ่ะพิจารณาเอา ชอบก็จัดขัดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่า คลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม ขอบคุณและขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยดีเสมอมา เอาไว้พ้อกันใหม่รอบหน้าสำหรับรอบนี้สวีดัสสวัสดี